ชุดนี้แหละ หก
สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับวันนี้จัดส่งวัวกันเช้าๆเลยครับ วัวสีแดงนี้นะครับ เป็นตัวผู้ครับราคาตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับผม พร้อมจะส่งไปที่
หน้าบุ
นาโบสถ์ครับ ค่ารถเท่าไหร่
แปดร้อย
ค่ารถแปดร้อยนะครับค่ารถปิกอัพนะครับไปนาโบสถ์ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับพร้อมขึ้นรถนะครับ ไปยัง เอายัง ไป จะส่งโดยน้าออสนะครับ ใช้รถยนต์ครับผมนี่ แบบนี้ไปเลี้ยงไร่ทุ่งครับสักสิบเดือนนะ สิบเดือนขึ้นไปนะครับได้ขาย อ๋อเอาไม้ไหม ดูสวดดูทรงครับนี่สีแดงครับ ไปลูกป้าย
เร็ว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 
ขึ้นไม่ขึ้นเอาไม้แทง ต้องมีตัวนำทั้งตัวนำไปลูกเออไปลูกไปโอ้โหมันขวางกัน มันขวางนะออด ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละเออ ขวางครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่มองบนเลยเออมองแล้วไปแล้วครับ
กำลังช่วยเลยเนี่ย
สวยสวย
กำลังสวย
คนเดียวขึ้นได้ครับก็ทำซองไว้ให้ขึ้นวัวได้เลยคนเดียว มีประตูปิดล็อกซ้ายขวาเรียบร้อย ชุดนี้ยังเหลืออีกสี่ตัวนะครับหลังจากสิบแปดตัวที่ลงไว้เมื่อวานนะครับนี่เหลือสี่ตัวครับ แต่ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับตัดแล้วไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีมาลงให้อีกครับผมตอนบ่ายๆครับฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนบ่ายเรามีวัวมาลงให้ดูอีกครับ เปิดเรียบร้อยครับพร้อมเดินทางครับผม สวัสดีครับ
ผมไปเลยนะครับ